สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาที่หาดจอมเทียน โอ้เราไม่ได้มาหาดจอมเทียนนานมากเลยนะ ตอนนี้เห็นเขารื้อฟุตบาทเนาะเขาเตรียมจะทำฟุตบาทใหม่ จะเห็นว่า เออ เราไม่ได้มานานจนเขารื้อฟุตบาทหมดแล้ว ก็เลย ถือโอกาสมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆทราบแล้วกันว่าหาดจอมเทียนตอนนี้ เขารื้อฟุตบาททั้งหมดเลยเนาะกำลังปรับปรุงนะกำลังก่อสร้างนะครับ นี่ ก็จะทำให้จอดรถลำบากหน่อยเนาะ ฟุตบาทแล้วก็ ทำถนนคอนกรีต ตรงหน้า ขยับเข้ามานะเขาขยับถนน ขยับถนนขยายถนน <laughs> ไม่ใช่ขยับขยายถนนเข้ามาในฟุตบาทอีกนะครับ เห็นไหมตัวนี้ที่เขาทำเป็น เป็นคอนกรีต เขาเรียกว่าขยายให้ถนนมันกว้างขึ้นเนาะเพราะว่าถนนจอมเทียนมันจะเป็น ถนนสองเลนเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เขาขยายถนนก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็ใครที่จะมาเที่ยวจะได้ รู้ ว่าตอนนี้จอมเทียนเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะปิด ช่องทางจราจรเหลือช่องเดียวเนาะก็เท่ากับว่า กำลังก่อสร้างนั่นเอง ครับนี่ก็จะเป็นการ ก่อสร้างวางท่อระบายน้ำเนาะแล้วก็ขยายช่องทางจราจรนะครับ ช่องถนนเนาะก็จะเห็นว่าเขาก็จะปิด ปิดอ่า ปิด ฝั่งหนึ่งฝั่งหาดนะปิดฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็ปล่อยให้รถวิ่ง รถวิ่งแล้วก็ปล่อยเป็นช่วงๆนะปล่อยให้รถวิ่ง อ่าแค่เลนเดียวนะครับ
เดี๋ยวแม่มา
วันนี้แดดอ่อนๆนะครับ แสงแดดไม่ค่อยมีเนาะ หาดจอมเทียน อ่าน่าเล่นน้ำนะครับถ้าเอาจริงๆเนาะมันน่าเล่นนะน้ำใสสะอาดมาก นี่เขาก็จะปรับภูมิทัศน์หาดจอมเทียนนะครับ ก็คือห้ามรถวิ่งตรงไปเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ ปรับภูมิทัศน์ ขยายช่องทางจราจรแล้วก็ ทำฟุตบาทใหม่นะครับสำหรับหาดจอมเทียน เขาก็จะทำเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆทำเป็นช่วงๆแล้วก็สามารถให้รถหลบหลีกกันได้นิดนึงนะครับก็คือจะทำเสร็จเป็นช่วงๆด้วย เขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์นะครับปรับภูมิทัศน์ หาดจอมเทียนเนาะก็จะมีการขยายถนนแล้วก็ ทำฟุตบาทใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาเปลี่ยนแปลงยังไงเรา จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูอีกเนาะว่าเสร็จแล้วจะสวยงามไหมอะไรยังไงเนาะ นี่คือ การวางท่อระบายน้ำไปด้วยนะครับ ใหญ่มากท่อ แล้วก็ตอนนี้เขาก็จะเป็นการเดินรถทางเดียวนะคะเพื่อนๆก็คือเป็นวันเวย์นะนะเหมือน พัทยาใต้จะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะแต่ก่อนเขาจะอ่า ขับรถสวนได้สวนทางนะสวนทางได้เนาะแต่ตอนนี้ก็คือเขา ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ สร้างถนนเนาะทำถนนแล้วก็วาง ท่อระบายน้ำ นะแล้วก็ขยายถนนด้วยก็เลย ปรับให้รถวิ่งทางเดียวนะครับก็ ใครที่จะมาเที่ยวหาดจอมเทียนนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ต้อง เตรียมตัวระมัดระวังเนาะในการเดินทางแล้วก็อย่าให้ผิด กฎการจราจรนะแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงไอ้เนี่ยนะรถจะติดมากเพราะว่ามันเหลือช่องทางจราจรเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วหาที่จอดรถก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเพราะว่าที่ เขาปิด ช่องทางเพื่อ เพื่อไอ้เนี่ยปรับภูมิทัศน์ทั้งนั้นที่จอดรถมันก็จะไม่เหมือนแต่ก่อนละมันก็จะจอดยากหน่อยนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากทุกคนที่จะมาเที่ยวหาดจอมเทียนนะครับได้วางแผนเตรียมตัวเอาไว้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ